สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเลยมาพบมาพ้อกับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยอยู่บ่อนนี้ที่ช่องอ่าสีปะไพสาวบ้านนาพาเลาะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับข้าพเจ้าสีปะไพคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องออกไฮ่ออกนาหาลกหญ้าเนาะบรรยากาศแบบว่าชาวไร่ชาวนาเฮานี่นอกจากที่ว่าดำนาแล้วนี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วเวียกแล้วงานเทื่อเนาะออกนาหาลกหญ้าเบิ่งแน่พี่น้องข้างหลัง เจ้าว่าหญ้าหรือว่าข่อยดำข้าวใส่อยู่บ่หลายโพดหลายโพหลายอีหลีอีหลอผู้ใดยังว่างก็ประกาศมาลกหญ้าซอยข่อยแหน่เด้อบรรยากาศเนาะยามแลงๆค่อยค่ำลงแลงบรรยากาศดีดีแถวนี้คือลกแล้วแล้วเนาะพี่น้องมื้อเช้านี้ห้างเกียกกกยากอยู่ ธรรมดาไฮ่นี่สิงามกว่าหมู่ในนาเพราะว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่ติดคอกหมูเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข่อยสิลกแล้วหรือบ่อีแม่ว่าลกผู้เดียวนี่ประมาณสองมื้อน่ะสิแล้วโพดโพบักโม่มักแตงหญ้าก็บ่ฮู้ว่าหญ้ามาแต่ไสหลายอีหลีอีหลอจนบ่เห็นข้าวข่อยจนเบิ่งบ่ออกเลยว่าอ้าว my god นี่มันนาข้าวหรือว่านาหญ้าวะแป๊วมามาลกซอยกันลกก็ลกผู้เดียว มาเด้อพี่น้อง ลงมือลกหญ้าซอยกันเนาะเออใส่คำว่าซอยบ่ได้บ่มีไผซอยข่อยเลยลกผู้เดียว ประกาศหาลูกเขยอีแม่มาลกหญ้าซอยแหน่เด้ออยู่ซอกใดแจใดก็ได้ จะเกิดแล้วหรือยังหลายโพดหลายโพหลายอีหลีโลตอนดำก็ว่าเมื่อยแล้ว มาลกหญ้านี่แฮ่งเมื่อยกว่าตอนดำอีกพี่น้องเอ้ยลกออกโฮมโฮมไว้เนาะแล้วก็ไปตัดให้ควายกินได้ไปหลายมื้ออิ่มไปหลายมื้อเติบอีกควายข่อยก็ได้นาหมู่เจ้าเป็นคือนาข่อยอยู่บ่บืดเดียว เบิ่งแหน่โพดโพหลายคัก งามอีหลีอีหลองามกว่าข้าวที่สำคัญงามกว่าข่อยพร้อมหญ้านี่ ซ้ำค่ำซ้ำมืดพี่น้องเอ้ย กำลังบรรยากาศดีๆยามแลง ค่อยค่ำลงแลง อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา เด็กน้อยก็ขึ้นหานึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ตอนแลงเด้ หลายพะโลดพะโหล หลายพิลึกปึกปือ หลายกระดอกกระเดีย ปกติแล้วมันก็สิบ่หลายปานนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้แบบว่าฝนมันบ่ค่อยตกนะ มันค่อนข้างที่จะแล้ง ลกไปนำจ่มไปพร้อม ในเพิ่นลกผู้เดียวเด้ เพิ่นเมื่อย โหเบิ่งแหน่ บ่บ่ออกแฮงแหน่กะบ่ได้กกไส้เอียนนี่ก็ได้ หากเพิ่นยาวเนาะ ฟังเสียงเอือเอือว่าซั่น บางทีอาจสิมั่วๆแหน่เนาะเพราะว่า มันแบบว่ามันค่อนข้างที่จะค่ำแล้วเนาะเพราะว่าไปเวียกมา โอ้บ่แม่นมัดกาได้ แต่เป็นมัดหญ้า ใส่สองมือดึง มาตอนนี้พี่น้อง หลังจากที่ว่าโลกผ่านไป บ่ได้ดน ซ้ำข่อยอัดคลิปนี่แหละบ่ได้ดนเลย ตอนนี้เนาะเราก็ได้หญ้า หลายเติบ ลกมาแล้วเฮ็ดจั่งใดบ่ได้ถิ่มเสียหล้าเนาะ ก็สิมาตัด ตัดหากเพิ่นออก ตัดหากเพิ่นออกแล้วก็ใส่กระสอบ ใส่กระสอบอ่าเอาไปให้ควายกิน ไปให้ควายเทิกตู้กิน มื้อเช้านี้หลกก็ได้ประมาณสี่กระสอบเนาะ ว่ามื้อเช้านี้เวียกหลาย เลยบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ทักทายสบายดีพี่น้อง ตอนแลงก็เลยว่างๆแต่ว่าเพื่อสิว่างได้ก็จนค่ำ ค่ำมืดหลายเติบ ตอนนี้ก็หกโมงแลง หกโมงกว่าๆเนาะ แสงก็อาจสิมืดๆแจ้งๆมืดๆแจ้งๆแน่เนาะพี่น้อง คือว่าแหละเฮาทุนบ่ทันหลาย เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้เนาะ แจ้งไฟคือเพิ่นก็คือสิยังเป็นไปบ่ได้ดอก บ่มีเงินถือโทรศัพท์ใหม่ ไผเข้ามาเบิ่งใจดีก็กดกระดิ่งติดตามช่องผู้ขาแหน่เด้อ ช่วยเชียร์ช่วยอ่า เป็นแรงใจ เป็นกำลังใจให้แหน่ พอสิได้ไปถึงฝั่งฝันคือเพิ่น น้ำล้างก็บ่มีหากมันก็ได้เพราะว่า ช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะ มันก็ตกพอมาล็อกปอกแป๊กหน่อยหนึ่ง พอได้ให้ข้าวซุ่ม แต่ก็บ่ทันได้มีน้ำในไร่นา แต่ว่าจำเป็นต้องหลกละเพราะว่าเพิ่นจักหน่อยหญ้าเพิ่นแก่เนาะ เพิ่นแฮ่งสิหลกยาก แฮ่งสิหยาบสิอึงกว่านี้พี่น้องเอ้ย มันบ่ตัดรากให้ก็คิดเสียดายเวลาเราเอาไปให้งัวให้ควายหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็สิเลือกเดะ มีขี้ดินติดมีหยังเพิ่นก็สิบ่ค่อยกิน โอ้ย สาวเฒ่าเฝ้าข้างบ้าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็บ่มีผู้มาช่วยดอกพี่น้อง เฮ็ดเอง ข้อยก็อยากมีคนมาช่วยข้อยอยู่ แต่ว่ามันคือบ่มีล่ะหือ อีแม่ก็ถามอยากได้ลูกเขยแล้วล่ะ ยังหาบ่พ้อเทื่อ จักไปทางใดบุ สงสัยสิได้เฒ่าข้างบ้านแต่ข้อยนี่ล่ะ ขาดผู้ช่วยเวียกช่วยงาน คักเอานี่ ฝากพี่น้องบ้านเฮาฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ เป็นกำลังใจให้ผู้ขาแน่ก็แล้วกัน สีปะไพสิงห์วรเดชอยู่บ่อนนี้ อยู่นำกันบ่อนนี้ไปโดนๆเนาะ หลายคักหลายแน่ หลายโพดหลายโพ เบิ่งแหน่ ข้อยลกบ่ได้โดนเนาะพี่น้องย้ำว่าลกบ่ได้โดนอีหลี ข้อยก็ได้ไปให้ควายแล้ว ครึ่งกระสอบ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนมาฝากมาตอนทักทายสบายดีส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยว่ากัน อุ้ย วิวข้างหน้าข้อยคืองามแท้วะ ดอกไม้บ้านนาพะนะ ไปกันเด้อพี่น้องสบายดี